สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ครับผมครับ เรามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาระในสอย วันนี้จะไปไหนเอ่ย เอาเอาอุปกรณ์อะไร
ไปเอาอุปกรณ์ตัดตัดเอ่อต้นไผ่
ไปทำเมนูอะไรวันนี้
หลามไก่
หลามไก่
เอ้ยเอ้ยเจ้าของไหนวะ
นะ
เจ้าของมันอยู่ไหมเนี่ยคันเนี้ย
ไม่รู้เดี๋ยวไปดู เจ้าของรถคันนี้อยู่ไหนเนี่ย
รถดีๆไปแกะไปกดปู๊
ทำไรครับ อ้าวรื้อทำไมอ่ะ รถดีๆก็ไปรื้อมันนะ ยังไง ยังไงเย็นไหม ไม่เย็น
พอแบบได้
อะไรครับ
แมงมุนขี้
ไหน แมงกุจีฮี
แมงมุนขี้
โอ้
เอาพี่เอาเพื่อนพี่พี่
ดูแล้วยังไงเนี่ยพัง ไปไปไป
ฮะ ไปไหนอะ
จะไปหาไม้ไผ่
ทำอะไร
จะไปหลามไก่
หลามไก่เหรอ
ใช่ รถใครวะรถใครเนี่ย
ใครเนี่ย
รถใครเนี่ย
คนที่เจ้าของเนี่ยบ้ามันตีน้ำบ้าพระ
บ้าใช่ไหมเนี่ย
เจ้าของนี่อะไรไม่รู้เนี่ย
โอ้โหของขลังเยอะมากเลย เป็นไม้ตีละนงละนาด
ใครไม่รู้
เอาได้ไงข้างบนอ่ะ
ฮะ
ตะโพนตะโพนเทวัน
ตะพลเทวัน
ก่อนนี้นะครับ มีตะขอ
รถเบรกฟันคอผมเสีย
รถเบรกฟันคอคนขับ
เฮ้ยแล้วมาอยู่ฝั่งนี้เหรอเข้าไปเลย
เข้าไปเลย
ครับต่อไปการขับคือดับเกียร์หนึ่งนะครับผม เดี๋ยว ว้าอะไรคนอย่างเงี้ย มันไม่เข้านี่เลย
เฮ้ยเข้าไม่ได้มันเข้านู่น
ฝั่งนี้ไม่มีเหรอนั่นน่ะ
ไม่มีไม่มี ไปดูฝั่งนี้นู่นนู่นตรงไอ้นู่น
ครับ ทางนี้
ใช่ครับทางนี้ครับ
ทางไหนอ่ะ เดี๋ยวดิดับเกียร์หนึ่งก่อน เห็นไหมเนี่ยทางเนี่ย
โอ้ย ทางค่อนข้างจะลำบาก
หกล้อมันวิ่งไงสิบล้อ มีไฟแช็กป่ะ
จุดเลยไหม ตอนนี้นะมั้ง เดินลัดเข้าเนี่ยนี่นี่ทางเดินนี่ทางนี้นี่กอไผ่นั่นน่ะเห็นกอไผ่ไหมเนี่ย
มันอยู่ไหนอ่ะ ไหนวะ
นั่นน่ะเห็นกอไผ่ไหม
มันกอเล็กไม่ใช่เหรอ
เออนี่แหละ เดี๋ยวพาไปดู แอบแอบหน่อยครับแอบแอบหน่อย แล้วพี่น้องตามล่าหา บ้องไม้ไผ่ เราจะไปหลามไก่กัน คันว่ามีไม้ไผ่นี่เขาสิเฮ็ดจังไดครับ อ๋อมันทำเป็นยางน้ำกรดมาอยู่ นวลบอกน้ำ นี่ ถ้ามีไม้ไผ่เราจะทำไงดี
หลาม
ถ้าไม่มีไม้ไผ่ไง
ไม่มีก็ ต้องมี
อบ อบเลย
ต้องมี ไม่มีไม้ไผ่ก็
นี่ไงนี่เห็นไหม ยังไง
ได้ไหม
มันจะ บ้องหลามไก่หรือจะเป็นบ้องกัญชาซะแล้วกัน
นี่บ้องใหญ่เปล่า
ถ้าบ้องเล็กเราก็เอาหลายๆบ้องไง โอ้ยโอ้ย
อะไร
มีต้นอะไรเอ้าต้นอะไรเนี่ย แถวภาคเหนือเขาเรียกต้นอะไร
เดี๋ยวว่าดูดูใกล้ๆก่อน
เนี่ยเนี่ยเอาดูใกล้ๆนี่นี่เออนั่น เหยียบน้ำเหรอพี่น้อง
ต้นอะไรไม่รู้พี่
ต้นอะไร
อีสานเรียกว่าไงนะ
ต้นหมักเบนครับ หมักเบนหมักเบนรู้จักหมักเบนปะ น้ำแหลมๆเนี่ย
ต้นงิ้ว
ต้นหมักเบน หมาก
ต้น
แค่นี้
ต้นคนที่ ลูกผิดเมียเขา
อันนั้นหมักเบน อันนี้ก็มั่วซั่วไปไป นก โอ้ไม่ใช้ที่ก่อนหน่อยแท้ เฮ็ดเบ็ดซิดเท่านี้ตอนนี้
นู่นน่ะ
ฮะ
นู่นน่ะ
ไหน ไปไปเบิ่งก่อคุณไป พูดไงเบิ่งก่อคุณไป ฮะมา
มันต้นเล็กอ่ะ
เอ้ยน้ำขนมา นั่น เจ้าทินให้เจ้าเฮาเหรอ
เออไปเลยไม่ไปแล้วกลัว
นู้นเดินไปนู้น เออ อ่ะ ไปน้ำกันไปน้อง
ครับ
ขับดีๆด้วยหัวหน้า
ครับผม ครับก่อกระเดียวนะครับเราจะมาขับรถเครื่องเซาะกอไผ่ครับผม
ซ้อก็ไผ่ซ้อนี่คือหา
หาครับผม
ซ้อหา
เซาะคือหาครับผม
อ๋อ ลงไปทะเลเด้อพี่น้อง
ถ้าเป็นกำเมืองเพื่อท้องว่า เซาะหากินง่ายๆมาเอาเซาะยากๆก่อน
อ๋อ
หากินง่ายๆไม่เอากินของยากๆครับตอนนี้เราเจอกระต๊อบนะครับผมอยู่ฝั่งนู้น
เอออ่ะ ตอบเขาจะเอามาปลูกมัน
ครับนะครับ ตอนนี้เราผ่านมา
เออเว้ยน้ำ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 
น้ำ น้ำน้ำ water
ดีด้วยนะ
เรื่องหัวหน้านี่มันยังไงอยู่เนี่ย
<laughs> เดี๋ยวนี้ อ้าว ลงไปข้างล่างอีกแล้วนู่นนู่นไผ่ไผ่ไผ่
ตัน เออไงเห็นไหม เออนี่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 
แต่มันจะไปถึงไหมเนี่ย
ลุยๆดิ รองเท้าบูทก็ไม่เอามา
ไอ้บุ๊กก็ไม่เอามา
กบอกกบอก
ไป
ถึงอยู่ถึงอยู่
ถึงไหม
ถึงถึง
อ่านกกระแตแบทพี่น้อง กระแตแต่แบท
หาดูสิงูเหลือมจะมีไหม
<laughs> เออ น่าน่าจัวปะ
มันน่าจะอยู่เฮ้ยลงถึงเนี่ย
หรือเปล่า น่าจะเดินได้นะ
ไปดิ เฮ้ยเดินอ้อมอ้อมอ้อมไปอ้อมไป
หอดทะเลแล้วพี่น้องขี่ไปขี่มา ถึงทะเลแล้ว โอ้ยโอ้ย
ถึงอยู่ถึงอยู่
เฮ้ย สวยปะ
ไม่ไป
นะ ไม่มีทางไปแล้ว
มันตันแค่นี้นี่
อ่ะก่อนก่อน
ต่อไปเราปัดซ้ายนะครับผมเอาไม่ถึงไปไม่ได้แล้ว
อ่ะ
เฮ้ยไปไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วหอดทะเลแล้วพี่น้องเลาะหาไปฮะ เฮ้ยเรามีของ ของเล่นใหม่
ไปรอบมึง
เย้เดี๋ยวเราจะไป โมนิฟายทำเป็นอะไรดีวะ
กามร้อน
เฮ้ยใช่เหรอ อ่ะพี่น้อง บึง สวยงามอะครับ เดี๋ยวคงสีสี เสียไปโมนิฟายเดี๋ยวเอาใส่หลอดไฟหาเห็ดหลอดไฟใส่ไหม เออเขาท่าปะ มีอีกไหม
ไม่รู้มีใครมั้ง ใครอยู่นู่น
เออ ดูดิมันเข้าถึงไหม
หรือต้องเอาไปอีกเส้นนึง
ไม่มีแล้ว มันไผ่หนามมันจะเข้าถึงไหมเนี่ย เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้องบูนก่อไผ่
ครับก็ตอนนี้เรามาเห็นอะไรนะเขาเรียกว่าผาน
ผ่าน แมนครับ
ที่มันอยู่รถไถใช่ไหม
แมนครับอยู่ไทยไงครับ
เอาไว้ทำให้มันเป็นเป็นเป็นร่องใช่ไหม
ครับ ผ่านยังนี่หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดผ่านเจ็ดครับ
ผานเจ็ด
แมน
ให้ภาษาอีสานเขาเรียกว่าไงนะพี่อย่างเงี้ย
ฮะ
อีสานเขาเรียกว่าไงอีสาน
ก็ผ่านนะครับ
ก็ผานเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
เหนือก็ผานเหมือนกัน
ผ่านครับ ไป กระต๊อบ เอาเจ้ามานอนปลูกมันพี่น้องไปผมครับมองเฮ็ดงานที่ทำงานอยู่ข้างหน้านู่น ไป รู้แล้วนี่บ่ได้ได้ไม้ไผ่เข้าไปบ่ฮอดมันมันหกตัวเลยเกิด มันมันหนาจั่วพี่น้อง ก็เลยต้อง เปลี่ยนแผนไหม ว่าสิได้ อะไรไป ไปร้านร้านไก่ ดูดูนี่นะ
เออ นั่นนั่นนั่น หัวเล่เลยไหมหัวเล่
เอาเลยเลย
มา มามามา
โอ้ย
หัวเล่หัวเล่ หล่นใส่หัวซะ หล่นใส่หัวซะ
ลูกมะพร้าว จะล่วงแล้วจะล่วง
โอ้ยมันไม่ใช้ไอ้ไอ้ที่ตัดของทหารนะ
ไม่มีอ่ะ
เลื่อยอะมันอยู่บนรถแดงอะ
รถแดงเอาไว้นอก
อ้าว แล้วไม่เอาอันนั้นก็เตี้ยกว่าอีกนั่นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะพวงนั่นน่ะ
เอาดิดิกำลังเนี่ย
ตรงไหนเรามันแห้ง
นี่ไงตอนนี้กำลังดี
ไม่เกี่ยวเลยแห้งแห้ง
นี่กำลังดีเนี่ย
เนี่ยกำลังดีเลย
มันไม่ได้หลุยง่ายๆหรอกนะ เอา เฮ้ย แหมเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้วมี
แต่มนเหนียวไปไหนเฮีย มนเหนียว
โป๊ะเข้าหัว
เฮ้ยโหมะพร้าวตรงนี้มันโตไวว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
น้ำอ่ะ
ไม่ใช่งูเขียวหล่นตกเลยอ่ะ
นึกว่ามาตัดใบ มะพร้าว
เอาไปทำไม
ก็ก็
นะ
ไม่ไผ่อะ
เอานู่นไหมอ่ะ
นู่นไงสามกิโลนู่นไง
อะไร
กอนู่นน่ะ
อะไรอ่ะ
เออ
ไม่มี
มีก่อนถึงเกือบทางออกอ่ะ
อ๋อมันไม่มีนี่ ไม่มีรู ไม่มี
ไม่มีทางเข้า
ครับตอนนี้เรากำลังมะพร้าวนะครับผมมาดูกันว่าพี่กบจะทำได้หรือไม่นะครับ มาติดตามกันนะครับผม
ใช่
มะพร้าวนะครับมะพร้าว มันได้แค่นี้มั้ง
อุปกรณ์ใหม่เรามาแล้ว หลังจาก ไม่เศร้าไม้ไผ่
มันใช้ไม่ได้นะครับ
มันใช้ไม่ได้
แล้วก็ดูสภาพครับผม ยน
แล้วเปลี่ยนแผนเอาเอาพร้าวอ่อนมากินได้ไหม
เออ ไม่ต้องละใช้ไม่ได้หรอก
เฮ้ยมะพร้าวอ่อนดิ
อันนี้ได้แน่นอน
น่าสิครับ โอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่
เรียบแล้วหนึ่ง
นู่น เอาไปไหนก็มาแล้วเออ ร้องหัวร้องหัวเลย
วางหน้าตากล้อง เออหัวนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย สองโอ้แตกเลย
เนี่ยอ่อนวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วหมดหมดแล้ว
กินเลยกินเลย
ชิมนี่
อะไรเนี่ย
ชิมนี่ชิมนี่
เอาบูมรับดิ
อืม
รับดิ
หวาน
รับดิรับ
หวานจริงไง
อืม
รับรับ
เอา
หัวนะ
เอาดีๆสิ
ตัดขั้วมันดีเรื่อยเลย เครือมันเลย
เออโหมาเป็นพวงกันเหรอ
ตัดเครือเลย แตก
พอแล้วมันอ่อน
อันนี้มันไม่ได้พี่ ต้องเอาแก่ๆหน่อยหน่อยหามๆอย่างเงี้ย
น่าจะพอดี
เออเอาไปไปไป ไม่แข็งไปดิไปดิ
มั่วเลย พอดีแล้ว
พอยัง
คนที่เอาไปมันวิ่งไม่ปาไป
ไปไปเดี๋ยว ดูรถขนดินแล้วก็ ลงเล่นน้ำทะเลหน่อยดีกว่าวันนี้
ซื้อหมู
ซื้อหมูจะเล่นน้ำทะเลเลยวันนี้เล่นไม่ได้
ซื้อหมูอะ ทำไมอ่ะ
ต้องมีโครงการซื้อหมูซื้อหมูให้เขาอีกครับพี่น้องหลังจากไปหาไม้ไผ่มา ผลออกมาบ่สำเร็จ หาบ่ได้ไม้ไผ่
ไม่สำเร็จ อืม
เมื่อยหลาย ได้แนวอื่นแทนครับ ข้าว <laughs> บักพร้าวบักพร้าว เจีย
ยก
นี่พร้าวอ่อนนี่พร้าวแก่ฮะ
โคตรคมเลย
อันไหน
หินเนี่ย
นะ เราจะทำเมนูไหนดี
ฮะ
ไก่หมกมะพร้าว อ๋อก้อนหิน มาคอยติดตามชมครับ
พี่อัน
กับเมนูไก่หมกมะพร้าว
ไข่เป็ดไม่มีนะ ผมไม่ได้ไปทางด้านเป็ด
เดี๋ยว มาพอกับ วิธีการเฮ็ด เอาเป็นว่าติดตาม อี พี สองพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาพี่แล้วนะสวัสดีครับ